อันนี้คือปอกำลังพาเนเมซิสเนี่ยมาซ้อมเดินกับพวกเขานะคะ เป็นไงเข้าปะโอ้โหโคตรเข้าอ่ะเพื่อน ฉันคิดว่าฉันน่ะจะมาขอพวกแกเนี่ยท้าดวลในการแลกเปลี่ยนว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นบอสพวกแก โอเคไหมมาสู้กัน นี่นี่แน่ย่าย่ามาเลย เข้ามาเลย นี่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 โอ้โหโอ้โหตายสองล้มสองทุกคนค่ะ ล้มไปแล้วสองคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกมยันเดเระเดโมเช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องเนเมซิสเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะปอจะพาน้องเนเมซิสเนี่ยไปเข้าแก๊งนักเลงกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ วันนี้ปอน่ารักไหมคะทุกคน แอบสั่งโบมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาทำภารกิจเหมือนเดิมเลยนะคะ คือการทำ quest เพื่อเอาใจพวกเขานะคะ นี่เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเข้ามาเป็นหัวหน้าของแก๊งนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็ว่าได้นะคะทุกคน <laughs> ก็คือว่าพวกนายเนี่ยไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นหัวโจกของที่นี่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนายเนี่ยจะต้องเป็นเบี้ยล่างให้กับฉันเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็เราจะมารอเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ทำ quest ทีละคนเลยแล้วกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าห้าคนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาในการทำ quest นิดนึงนะคะ มาแล้วหรอ รอตั้งนานแน่เออ แล้วปอขอเริ่มของคนที่ quest ง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือรู้สึกว่ามันจะมีคนหนึ่งที่จะต้องใช้มีดนะคะ ใช่ แล้วก็บุหรี่ด้วยนะคะ นี่เลยฮะ มีด อืม เก็บแป๊บนะคะ แล้วก็วิ่งออกมานะคะ แล้วก็ทำการ drop บุหรี่นะคะ ทุกคน เอิ่มหนึ่งซองนะคะ นี่เลยฮะ ปึ๊บ จัดไป นี่เลยบุหรี่หนึ่งซองนะคะ แล้วก็มันจะมีคนนึงนะคะที่เขาเนี่ยต้องการเอิ่มใบงานนะคะ ทุกคน ใช่แล้ว ฉันมาแล้วเพื่อน เอิ่มเราขอเริ่มจากผู้ชายคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะหวัดดีนาย เอ่อ นายต้องการอะไรเหรอเพื่อน โอ้ย อ๋อ คนนี้ต้องการบุหรี่นะคะ ได้เลยค่ะทุกคน เอ้ยเพื่อน เอามาให้แล้วนะโอ้ขอบคุณมากเนมิซิส ว้าว แน่นอน แล้วก็ผู้ชายคนนี้นะคะ คนนี้ต้องการมีดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือ อุ๊ย ก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีม่วงค่ะทุกคน มาเน่ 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 เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้เขานะคะ ยอมรับในตัวของเรานะคะ ทุกคนใช้แล้ว แล้วก็ผู้ชายคนนี้คือต้องการ อ๋อ ต้องการขวดเหล้านะคะ ก็คือว่าขวดนี้เนี่ยมันจะอยู่ในห้องของผอ.นะคะ ทุกคน แล้วก็คนนี้เนี่ยคือต้องการใบงานแน่นอนเลยค่ะ เพราะปอจำได้นะคะอ่า จริงๆด้วยนะคะ โอเคครับ จับไป ก็คือเดี๋ยวปอนะคะ จะวิ่งมานะคะ เพื่อ drop เงินก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนนึงที่เขาเนี่ยต้องการเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคน ก็คืออันนี้เลยค่ะผม นี่ โอเคค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสามนะคะ เพื่อไปเอาวิทยุนะคะ ทุกคน ใช่ค่ะ เราเนี่ยต้องการใช้นะคะ เพราะว่าเพื่อเอาไปเอิ่มดึงความสนใจให้กับอาจารย์นะคะ ทุกคน นี่เลย เราก็ได้ วิทยุมาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ลงไปที่ชั้นล่างนะคะ จับไป นี่เลยค่ะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปในห้องนี้นะคะ แต่ว่าคือต้องรอให้ห้องนี้เนี่ยไม่มีอาจารย์อยู่ก่อนนะคะ ก็คือต้องทำการเร่งเวลานะคะ ให้ถึงประมาณสัก แปดโมงยี่สิบนะคะ กำลังดีเลยเนาะ โอเคค่ะ ทำการเร่งเวลานะคะ แปดโมงยี่สิบนะคะ ไปฮะ ลุย แล้วก็รอเวลานะคะทุกคนรอเวลา รอเวลา คือจะบอกว่า quest ของนักเลงเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำตามปอได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ ก็รอ ไอ้นี่ไง ไปแล้วค่ะ นี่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  ก็คือว่าในห้องนี้เนี่ยจะเหลือแค่คุณครูคนนี้คนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่งานยากเท่าไหร่นะคะ คือบอกเลยว่าชิวๆค่ะ เดี๋ยวปอนะคะ จะเปิดวิทยุนะคะ แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยเดินมาปิดเองนะคะ เออ ก็คือเหมือนเราเนี่ยมาก่อกวนเขาเนาะ รอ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  โอเคค่ะ ไปค่ะทุกคน อือ ทำการกำลังรื้อกำลังรื้อเอกสารอยู่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ รอก่อน รอเฮ้ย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 จ๊บอืม อือเราเกือบจะซวยแล้วนะคะ แต่ว่าก็รอดมาได้แบบชิวๆเลยนะคะผม โอเคค่ะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเราเนี่ยทำ quest เสร็จแล้วนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ที่ยังไม่ทำนะคะ มา ส่ง quest ค่ะ เอามาให้แล้วนะเพื่อน ว้าว เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลย เนมิซิส โอ้ ก็แน่นอนแหละ ก็ฉันเนี่ย อยากจะอยู่แก๊งพวกแกนี่นะ อืมโอเคค่ะ แล้วก็ quest ต่อไปคือเป็น quest เหล้านะคะ โอ้ นี่ไง และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราเนี่ยต้องการนะคะ ก็คือเป็นขวดเหล้านะคะ โอ้ ก็นี่แหละค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าผอ.โรงเรียนที่นี่นะคะ แอบกินเหล้าในห้องทำงานด้วยนะคะ โอ้โห นิสัยไม่ดีเลยนะคะ ทุกคนจริงๆ ไปค่ะ เราจะวิ่งไปส่ง quest กันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนกัน อ้อ นั่นไง โอเค โอเค พวกนายฉันมาแล้วนะเพื่อนหวัดดีหวัดดี อุ้ย เอ้าผลักทำไมอ่ะ เฮ้ย โอ้โห คนอุตส่าห์จะมาช่วยเหลือพวกแก เออ อุตส่าห์จะมาแบบว่าทำ quest ตามใจ แต่คือมาผลักฉันคืออะไรคะ โอ้นิสัยแย่มากเลย เอ้ย นี่ไง เออ คนนี้นะคะ แน่นอนน่ะ ก็ฉันน่ะเก่งอยู่แล้ว เข้าใจเปล่า นี่นะคะ คือเราก็ส่ง quest นะคะ ครบทั้งสี่คนแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ quest คนเสื้อเหลืองคนเดียวนะคะ คือ quest นี้เนี่ยจะต้องทำข้ามวันนะคะไปอุ้ย ไม่เป็นไร มา เออ นาย นายแน่ใจเหรอว่านายจะทำให้เราได้นะเพื่อน โอ้ แน่นอนเหรอเพื่อน อ๋อ คือเขาเนี่ยต้องการตั๋วอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตั๋วห้าใบ แล้วก็พร้อมกับเงินหนึ่งร้อยดอลนะคะ ไว้ฉันจะรอดูนะเพื่อน โอ้ แน่นอน คืองานนี้เนี่ยหมูหมูเลยค่ะ เออ คือแกเนี่ยต้องไว้ใจฉันนะจ๊ะ มาแล้วได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ ก็เราเนี่ยจะทำการนะคะ เร่งเวลาไปถึงตอนกลับบ้านนะคะ โอ้ สุดยอดไปเลย มาทุกคนได้เวลากลับบ้านค่ะ กลับบ้านเฮาดีกว่านะคะ รักรออยู่ รักรออยู่ คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ฆ่าใครนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะให้เนเมซิสเนี่ยมาเข้าแก๊งนักเลงนะคะ จะได้มีอิทธิพลกับนักเรียนมากขึ้นนะคะ <laughs> โอเค อุ๊ย โอ้ my god มีใบงานหายไป <laughs> พวกเขาเนี่ย บื้อ <laughs> มาทุกคนมาซื้อของกันนะคะ ชิป อ๋อ นี่ไง นี่ไง นางเนี่ยต้องการอันนี้นะคะ จัดไปครับผม ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย เออ โอเคค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาพักผ่อนนะคะทุกคน อุ๊ย แอบตื่นเต้นเนาะ นี่คือแบบฉันกำลังจะได้ไปเป็นหัวหน้าแก๊งนักเลงแล้วเหรอคะเนี่ย <laughs> อารมณ์นี้เลยนะคะทุกคน ใช่ โอเคค่ะ คือเราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนหวัดดีพวกนาย ฮัลโหลพวกนาย ฉันมาแล้วนะเพื่อน แล้วฉันก็มาพร้อมกับของด้วยนะเพื่อน นี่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  อันนี้คือปอกำลังพาเนเมซิสเนี่ยมาซ้อมเดินกับพวกเขานะคะ เป็นไงเข้าปะโอ้โห โคตรเข้าอ่ะเพื่อน แล้วก็ในการเข้าแก๊งนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนท่าเดินค่ะ เป็นท่านี้แทนนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ท่านี้เนี่ย เขาจะไม่รับเราเข้าแก๊งของเขานะคะ คือเราเนี่ยจะต้องมีมาดที่ค่อนข้างขรึมแล้วก็น่ากลัวนะคะ เออ อันดับต่อไปคือเราจะต้องทำให้ชื่อเสียงเนี่ยติดลบนะคะ ก็คือว่าทำให้คนในโรงเรียนเนี่ยเกลียดเรานะคะ ถึงจะเข้าแก๊งพวกเขาได้นะคะ ทุกคนมาค่ะ ก็เดี๋ยวปอจะทำการนะคะ ถือไม้เบสบอลนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนปุ๊บ นี่ แล้วก็ถือให้เขาเห็นเนาะ ดูดิ ไม่ต้องกลัวนะ คือฉันก็แค่ถือนะเพื่อนยาก โอเคค่ะ ก็ถือไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเออ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็โอเคค่ะ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ คือตอนนี้นะคะ ชื่อเสียงปอนเนี่ยติดลบอยู่ ห้าสิบ เลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ ไปหาทุกคน ไปหาเขา อุ๊ย ที่รัก เดินผ่านฉันไปหรอคะ เขินจุง โอเคค่ะ เราจะวิ่งไปหาเขากันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะทุกคนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเพื่อนหวัดดี อู้ สุดยอดไปเลย เนมิซิส เธอนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เออ แน่นอนค่ะ เฮ้ย นี่ไง ว้าว ก็คือว่าเราขอเขาเข้าแก๊งได้แล้วนะคะ อู้ ใช่แล้ว ฉันขอเป็นแก๊งพวกแกหน่อยแล้วกันนะเพื่อน แล้วก็ฉันเนี่ย โว้ ทุกคนค่ะ คือเราก็อยู่ในแก๊งเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ผ้าปิดปากมาแล้วนะคะ ซึ่งเวลาใส่เนี่ย เราก็จะดูหน้าเกรงขามขึ้นหรือเปล่า <laughs> เออ มา แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วน่ะ ฉันคิดว่าฉันน่ะจะมาขอพวกแกเนี่ยท้าดวลในการแลกเปลี่ยนว่าฉันเนี่ยจะต้องเป็นบอสของพวกแก โอเคไหม ถ้าเกิดว่าเราแพ้ใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นแค่ลูกน้อง แต่ว่าถ้าเราชนะใช่ไหมคะ เราจะขึ้นเป็นบอสแทนค่ะทุกคน ไปทำการนะคะ ประลองค่ะทุกคน ก็มาเด้เฮ้ย เฮ้ย ขอเป็นแบบธรรมดาแล้วกันนะคะ มา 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 มาสู้กัน นี่นี่แน่ย่า ย่า มาเลย เข้ามาเลย นี่ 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 โอ้โห โอ้โห ตายสอง ล้มสองทุกคนค่ะ ล้มไปแล้วสองคน ล้ม ปอคิดว่าถ้าเตะเนี่ยแหละค่ะเหมาะสุดแล้วแล้วก็แรงด้วยนะคะจึ๊บ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาจ้าหลบได้เว้ย นี่ล้มสาม มาเด้มาเด้มาเด้ อะไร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 เฮ้ยจึ๊บเอ้ยหลบได้เว้ยหลบได้หลบได้เว้ย และแล้วนะคะคือเราก็ชนะการประลองในครั้งนี้นะคะเราเนี่ยได้ขึ้นแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแก๊งของนักเลงในเมืองของยันเดเระนะคะทุกคนวู้ฮู้ฉันทำสำเร็จนะคะทุกคนค่ะเก่งไหมคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะคะ